วันนี้นะคะแล้วก็ มารีวิวสกูชี่คอลเลคชันทั้งหมด ตามพี่คำขอนี้เลยเนาะ channel นี้เลยก็เขาอยู่จังหวัดลพบุรีเหมือนเราคือว่า วันนี้ได้ยินเสียงพัดลมอืออืออือมาก็คือแบบ จ่อตัวเราเลยเพราะว่ามันร้อนนี่นะ ก็วันนี้เราอาจจะไม่ได้ตัดต่อวีโอแต่แค่ปรับความเร็วเฉยๆ ก็มาดูแบบมินิกันก่อนเลยนะมินิ ชิ้นแรกก็จะเป็นไอติมสีแดงเนาะแล้วก็โคนไอติมอ้วน พูดวันนี้เราต้องพูดดังหน่อยนะคะ แล้วเป็นซาลาเปานะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรไม่รู้สกูชี่แปลกๆเนาะ แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจ ซื้อมาจากซาฟารีเวิลด์แล้วก็จะเป็นบาร์ซื้อมาจากซาฟารีเวิลด์เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นมันส้มเนาะ แล้วก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็จะเป็นโดนัทที่น่าพิสุทธิ์ถ้าเกิดไม่ใส่แพ็กเกจก็จะแบบบีบไม่ได้ก็จะแบบ อย่างนี้เลยเนาะ แล้วต่อไปก็เป็นวาฟเฟิลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโดนัท ต่อไปก็เป็นอ่าแพนด้าบัน ต่อไปก็จะเป็นโรโยซอฟนี่นะ ต่อไปก็จะเป็นขนมปังแผ่น เป็นบันกูเดทามะปะเราไม่รู้นะ แล้วก็จะเป็นโดนัท แล้วก็จะเป็นไข่ แล้วก็จะเป็นอ่าโดนัทพันอาลิงน่าจะใช่แล้วก็จะเป็นขนมปังเนาะ ต่อไปก็จะเป็นแบบอ่าจัมโบ้กับไซส์กลางอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะคะแล้วก็มีแค่นี้เนาะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นโคนไอติมจัมโบ้ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะเราเพิ่งหาเจอเนาะ ก็เมื่อวานพี่พี่คนนั้นขอมาแล้วก็เลยไม่ได้ถามเขาว่า เราหาข้าวโพดไม่เจอเราต้องการหาข้าวโพดเจออยู่ ในที่สุดหาเจอในตู้เย็นเมื่อวานลืมแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะนี่นะคะอืม มองเห็นไหมก็จะเป็นแท็กเนาะ ยังไม่ได้ระบายสีแล้วก็จะเป็นรองเท้าคาบิบาราซาน ต่อไปก็จะเป็นบันทั้งหลายอะไรประมาณนี้เนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นบันอะไรไม่รู้ ชิ้นที่สองก็จะเป็นบันเขียวมันเหลืองอะไรไม่รู้ ชิ้นที่สองจะเป็นแพนด้าบัน ชิ้นที่สี่ สี่ก็จะเป็น เอ่ม บาชีสบันเนาะ ชิ้นที่ ห้าก็จะเป็นปังเนยสด ชิ้นที่หกก็จะเป็นอ่า พิซซ่าหนึ่งสามหนึ่ง ใช่ปะวะหนึ่งสาม แล้วก็จะเป็น เค้ก แล้วก็จะเป็นมาการอง เราอยากลุ้นว่าเราจะได้จากพี่นนนี่หรือเปล่า ที่ไอเนี่ยที่อะไรวะ ที่แจกสกุชชี่แปดหมื่นแปดหมื่นซับอะเราติดตามพี่นนนี่ตั้งแต่ ห้าหมื่นหรือสองหมื่นนี่แหละ ต่อไปก็จะเป็น โดนัท โดนัทพาราลิงเป็นช็อกโกแลตเนาะ อืม อันนี้มันพวงกุญแจมันหายนะคะ ตรงรูนี้ แล้วเรามาบีบเราไม่รู้อ่ะ เราสังเกตนะคะ เราก็เลยแงะออกมาเลยตรงเนี้ย มันจะมีสองรูนะ เพราะว่ามันมีอันนี้ยัดไว้อยู่ข้างในเนาะ ต่อไปก็จะเป็นขนมปังออนเซนบัน น้ำมูกไหล นี่นะคะก็จะเป็น อันนี้ เขาเรียกว่ารอยเส้นเนาะ เราไม่รู้นะคะว่าอืม อะไรวะสกุชี่ โฮมเมดเกี่ยวหรือเปล่า เราขออันนี้ขอเกี่ยวกันแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดไม่เกี่ยวก็อย่าลืมเมมนะคะ น้ำมูกไม่ค่อยไหล แต่มันอยู่ไอ้นี่เนาะ ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแตงโม ชิ้นที่สองจะเป็นโรยัลซอฟ ชิ้นที่สามก็จะเป็นโบ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นที่ตลับอะไรไม่รู้ ชิ้นที่ห้าจะเป็นขนมปัง ชิ้นที่หกก็จะเป็น ผักชี ชิ้นที่เจ็ดจะเป็นโดนัท slow นะ ตอนนี้ slow นะ คือแบบกล้องมันขาว จะไม่นำเฉย เราไม่รู้ เราไม่ค่อยได้ตั้งชื่อ เราจะบีบีไป มากุชี่ขนมปังตัวนี้เรา มีชิ้นแรกในชีวิตแล้วก็ทำเองในชีวิต ก็จะเป็นขนมปังอะไรไม่รู้ อันนี้ขอร่วมด้วยนะคะ คือว่าอืมพี่น้ำตาลเขาลืมไว้นะคะ ก็มีรอยเส้นด้วยเนาะ ตาล ใช่ตาลกับขอบปะ ไม่รู้นะคะ น่าจะใช่เนาะ ต่อไปก็จะเป็นแพนเค้กนะคะ ที่ใส่มันหาย นี่นะ นี่นะคะ มันมีความเป็นแพนเค้กหรือว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ย่าเขากำลังเชียร์บอลกันอยู่นะคะ ถ้าเป็น จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ทะเลาะอะไรกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็น Royal Top ต่อไปก็จะเป็นขนมปัง นาว อะไรไม่รู้ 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 แล้วก็เป็นนี่นะคะ ก็ เราได้นับกันแล้วนะคะ ก็สกุชี่ตัวนี้มีทั้งหมดสกุชี่และกล่องนี้มีทั้งหมดสิบเก้าชิ้น แล้วก็จะมาทำการบวกกันเลยนะคะ สิบเก้าบวกกับสิบสี่ บวกอีกสิบเก้า เป็น ห้าสิบสองนะ จะเป็นห้าสิบสองนะคะ นี่มันมีสกุชี่ทำเองอีกตัวนึงเนาะ ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมเห็นไหมว่าเราเวลากำลังตั้งกล้องอยู่เนาะ นี่นะ ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย นับวันบ้าเหมือนใครนะ เหมือนพี่เกสซี่บ้า บ้าและไม่ใช่ บ้า เป็นตัวเป็นตนของตัวเองนะคะ